สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้อัพคลิปมานานแค่ไหนแล้ว
นาน
โอ้
มากๆ
อุ๊ย โอ้
Somebody is crying.
ยังไงลูก อันนี้น้องดารากำลังง่วงพอดีนะครับ ตอนวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
สกลนครระเบอ
อยู่ที่สกลนครนะครับก็
นี่มาฉลองปีใหม่ที่บ้านญาติๆนะคะ พาน้องดารามาเจอคุณยาย
น้องดารามาครั้งที่เท่าไหร่ละ
สองแหละ
ครั้งที่สองละ
ใช่
รอบก่อนมาตึกปลาสะข้างหลังนะ
<laughs> สุปปา
<laughs> สูบปลา
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวในเมืองสกลนครกันนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยววัดไปเที่ยวคาเฟ่กันเนาะ แล้วก็ ไปกินไปเที่ยวเหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือ
ยาวๆเลย
มีเจ้าตัวเล็กด้วย
ฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีได้ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ฮะ ยังไม่จอยนะครับ ต้องให้น้องหลับก่อน
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลานอนแล้ว ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันทุกคน
บายบาย เต็มแล้วนี่
รู้สึกว่าคาร์ซีทแบบกระเช้านี้น่าจะยังใหม่สำหรับคนไทยนะ <laughs> เมื่อกี้เขาถามว่า เป็นสุนัขหรือแมวครับ
กัดปลายเขาเดินเข้ามาก่อนแล้วผมก็ตามมาทีหลัง เขาก็ถามไปว่าเป็นสุนัขหรือแมววะ
<laughs> ก็เลยบอกเด็กค่ะ เขาก็ขอโทษยกใหญ่เลย <laughs> ก็ถ้าคลิปเราออกอาจจะทำให้
เป็นเด็ก <laughs>
คาร์ซีทแบบกระเช้าเป็นที่รู้จักมากขึ้นในไทยเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครได้ติดตามพวกเราช่วงหนึ่งนะคะ จะเปลี่ยนคาร์ซีทของน้องดาหลาเป็นสีแดงที่มันใหญ่ขึ้น แต่ว่าตอนนี้กลับมาใช้แบบเดิมแล้ว เพราะว่า เหมือนเวลาเดินทางอ่ะเขาจะ หลับบนรถนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวคาร์ซีทสีแดงอ่ะมันถอดออกมาแล้วยกแบบนี้ไม่ได้ เราก็เลยกลับมาใช้คาร์ซีทแบบนี้เพื่อที่จะ ยกเขาออกมาในขณะที่เขาหลับเขาจะได้แบบว่า นอนหลับต่อได้นะคะ
นั่งแบบ
Good morning. Good morning.
Peekaboo Peekaboo ตื่นแล้วค่ะ
อืม นะนะนะ นะจิงเปอจิงเปอจิงเปอจิง
ร้านนี้ร่มรื่นดีเนาะชอบจัง
เออ ลมลื่นดินี่ข้างล่าง
เต็มไปด้วยต้นก้ามปูนะคะ หรือว่าต้นจามจุรีแล้วเขาก็ปลูกหญ้าเป็นสไตล์แคมปิ้งด้วย
อืม เสียดายลูกยังวิ่งไม่ได้นะครับจะได้พาไปเดินวิ่ง ให้ลงไปวิ่งข้างล่าง
หมายถึงว่าถ้าวิ่งได้ก็คือไล่จับ <laughs> อ่า
มาจับปล่อยเลย ปล่อยให้วิ่งสะใจเลย นะนะ คานได้อย่างเดียวเราตอนนี้นะ
ถ้าเกิดเอาลงพื้นหญ้านี่ก็น่าจะกำกินอ่ะ
อืม
กินหญ้า
อืม
<laughs>
ลงมาละ พื้นแฉะๆนะเหมือนเขาเพิ่งรดน้ำ
ใช่ โห ถ้ามองขึ้นไปตรงเนี้ยคือสวยมากเลย
มีหลอดไฟห้อยด้วยกลางคืนน่าจะแบบว่าสวยดีนะ
ในอย่างเวลาเดินเดินอยู่แล้วมันมีใบ ตกลงมานะ
อืม
เป็นเกล็ดเกล็ดเลย
เหมือนไอ้นี่เลย ซากุระเป็นซากุระเขียวไง
<laughs> แอบเหลืองนะ ใบแห้ง
ญี่ปุ่นมีซากุระสีชมพูสีขาวใช่ไหม
ๆนะฮะ
เราก็เป็นแบบซากุระเขียวซากุระแห้ง
ต้องเรียกว่าใบก้ามปูแล้วล่ะ
อ่า
นี่ขนาดยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วมองขึ้นไปอ่ะยังชอบเลย
อ๋อ
ร้านนี้มันอยู่ ใกล้กับศาลากลางจังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวเราขึ้น location ไว้ให้
อืม เป็นร้านดังนะ
ดังหมายถึงเสียงดัง
ไม่ ร้านที่เขามารีวิวกันเยอะ
อ๋อ
อืม
ใน TikTok ก็เยอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เราจะถ่ายรูปภาพนิ่งนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้ใบใช้ 0.5 นะ แล้วมันจะทำให้แบบว่าแขนยาวขายาวอ่ะ
เลนวาย
เลนวาย
นะลงมาอีกสินั่งลงถ่ายนั่งลงเลย
<laughs> อ๋อ ต้องนั่งลงพ่อบ้านบอก โอเค Dar, look at mama. Cheese. Can you smile? โอ้โห ไม่ได้มีแม้การยิ้มใดๆ
ดื้อดึง ดื้อดึง
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้ขึ้นรูปให้ดูนะ สวยมากเลย โอเคค่ะ ก็เบาๆสำหรับร้านนี้แวะมาดื่มกาแฟตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปกันต่อสกลนครที่เที่ยวเยอะมาก เพราะว่ามีอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นถิ่นมั่นในพุทธธรรม วัดก็เยอะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแนว พระพุทธศาสนาก็เยอะเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ไปกัน
วัดป่าแต่อยู่ในเมือง บูเลด
ตอนีนี้เราอยู่กันที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะ จังหวัดสกลนคร
<laughs>
เดี๋ยวไปไหว้พระกัน
ทูจ้าลูกทูจ้าได้ปะ
ที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ ที่เก็บอัฐิท่าน ก็อยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
เขาว่ากันว่าเข้าวัดแล้วจะมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งแรกเลยก็คือรองเท้าคู่ใหม่เปล่า
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
หนานะ <laughs> อ๋อส่องตลอดส่องตลอด เห็นเพื่อนแล้วยิ้มใหญ่เลย
คอปเตอร์อย่าวิ่งเหรอล้มลูก
<laughs> อยากวิ่งกับเขาเหรอลูก อยากวิ่งกับเขาเหรอลูก นะนะ
เดินทางกันต่อค่ะ <laughs> ได้ลอตเตอรี่มาด้วย Can I see, honey? What did you get? ขอดูเลขหน่อยค่ะ น้องดาหลาให้โชคนะคะ 746910
ถึงแล้ว มีที่จอดด้วย รอบก่อนนะไม่มีนะที่จอดนะต้องเดินไกลมากเลยหา <laughs> Are you funny girl? เอ๊ะ ไปร้านอยู่นี่เองหนุน สีฟ้าๆนะ
Bonjour, comment ça va?
นี่ยัง
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ปารีสกันนะคะ
แฮร์รี่โอ้โหร้อนขนาดนี้
มากินปากหม้อที่ปารีสกัน
อ๋อกินปากหม้อเนาะ
ใช่
ร้านเนี้ยรอบก่อนที่เรามานี่แบบคือแบบมาช่วงเที่ยงเที่ยงนี่คนออเต็มร้านเลยนะ แบบ กว่าจะได้กินอ่ะ
ก็ร้านชื่อดังอะเนาะ คนก็มาเยอะเขาทำอร่อยไง
โอ้ก็ทำช้า โอเคมาถึงในร้านแล้ว นี่นะครับเมนูที่เขามีแบบ น่ากินมากส่วนมากจะเป็น ปากหม้อแล้วก็มีไส้ไข่นี่อร่อยนะแล้วก็มีหมูยอด้วยนะครับผม นี่ มาเอาอะไร
มาเอาไข่ครับ
ไข่ถ้วยเหรอ
ไข่ดาว
ไข่ดาว หนึ่งจานใช่ไหม
หนึ่งจานใช่
อ๋อ อะไรดีหมูยอหนึ่งเนาะ
อือฮึ
ก็
ข้าวเกรียบใส่ไข่ด้วย
ซื้อนี้เหรอ
ใช่ เอาทุกอันเลยไหม
เออไม่เอาเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนแต่กินไม่หมด
อ๋อ
ตรงนี้เขามีอะไรไม่รู้นะ อ๋อช้อนส้อม
มันเป็นเหมือนหม้อไอ้นี่เลยหม้อที่
เออ
ต้มปากหม้ออ่ะ
อาจจะเป็นหม้อที่ปลดประจำการแล้ว
<laughs> มันเล็กไป
เออ อันนี้เป็นอะไร อ๋อเป็นน้ำเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าต้องเตรียมเก้าอี้เด็กมาเองไหมนะ
อ่า
<laughs> ไปร้านไหนจะได้นั่งได้สบายๆนะ
อ่าจริงๆก็เอามานะแต่ว่าไว้ที่บ้าน
เออ
สวัสดีค่ะทุกคน
เลย
เราก็ได้ที่สองแต่ว่าผลการแข่งขันที่จริงเนี่ยหนูได้แชมป์ประจำปีแล้วนะคะ
เลยไม่ยาก มาแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อนั่นแหละแต่ข้างในอ่ะมันจะมีไข่แล้วก็ไส้หมูสับหมูยอของเขาเนี่ยอร่อยมากนะครับก็จะโรยอะไรนะหอมเจียวมาไว้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูเลย นี่โอ้โห นี่ครับ สุดยอดตรงนี้แหละ แล้วก็ไส้หมูสับ กับผสมผักของเขาเนี่ยอร่อยมากนะครับ นี่แล้วก็จะเกลี่ยๆอย่างนี้เลย บวกเข้ากับน้ำจิ้มตัวเนี้ย มันจะออกรสเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงนะครับคือมันเข้ากันมากๆเดี๋ยว ชิมดูสักคำนะฮะ ดูแป้งเขานะครับเหนียวนุ่มมากๆเลยนะอร่อยจริงเอามาลองร้านนี้
แล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยร่างกระเด็นลอยกลางอากาศร่วงกระแทกกันกับต้นไม้ตรงร้านขายต้นไม้ริมทางถนนเพชรเจริญนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างจังนะครับ
แป้งเหนียวนุ่ม
ที่เกิดเหตุนะพบกระบะสีน้ำเงินสภาพหน้ารถพังเสียหายใกล้กันริมทางเท้าเนี่ยพบมอเตอร์ไซค์สีเทาในสภาพล้มตะแคง
หมูสับกับ หอมก็อร่อยพอดีนะครับ เค็มพอดี ตัดกับน้ำจิ้มตัว
เสียหายนะครับส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในภาพนะฮะ
ส้มๆเนี่ย เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มบ๊วยเหรอ
กระเด็นนะไปตกอยู่ตรง
น่าจะใช่
น้ำจิ้มบ๊วยตัวนี้ก็อร่อยนะครับ
โคนกระถางต้นไม้เนี่ยนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์อายุประมาณ 35 ปี
นี่มาอีกเมนูละ อันนี้เป็น
ขาขวาหักแล้วก็มีแผลฉีกขาดนะครับ
ปากหม้อข้าวเกรียบใช่ปะ
ใช่
ทีนี้คนงานขายต้นไม้เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่ผมเนี่ยกำลังนั่งดูแลต้นไม้อยู่จู่ๆได้ยินเสียง
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน สลับกันกินนะครับ โอเคครับอิ่มเรียบร้อยกำลังกลับไปที่รถกันโอ้ร้อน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 
ใช่แล้ว
สั่งไป4อย่างนะครับ240 บาท
ก็ตอนนี้กินของคาวแล้วเดี๋ยวไปหาของหวานกินกันต่อ
เออจะบอกว่าอิ่มไหมอิ่มนะ
ไปกันเลย อิ่มแต่ว่ากระเพาะเรา
น่าจะไม่อยู่
นี่มีแยกสำหรับของหวาน
อ๋อมี2กระป๋องซะด้วย
เปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะ
ไปขึ้นรถอีกแล้วทัวร์เลยวันนี้ลูก ทัวร์สกลนครเลย
Thank you. มาแล้วเป็นก้อนดำๆ อันนี้เขาเรียกว่าปังคลุกฝุ่นนะคะ ร้อนๆเลย
นั่นนะ นั่นนะ
<laughs> มีคนอยากกิน
นั่นนะ
<laughs> โอเค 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 <laughs> กลัวเหรอ
เหมือนจะกลัวนะ
อ่า
bye bye หวานจืดจี มา ดูนะดูนะ
<laughs> ง่วงเต็มที่แล้วมั้งเนี่ย
ไป
เดี๋ยวไปวัดกันต่อนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะทุกคน โห เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนที่เรียนสกลราชก็มาบ่อยๆ แต่ว่าตอนนี้มี ศาลาเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็มีคนจากต่างจังหวัดเนาะมาเยอะเลย เมื่อกี้เห็นบอกว่ามาจากสมุทรปราการก็มี
อ๋อจากภาคกลางเลย
ใช่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
อ่า
<laughs> โห ข้างนอกว่าคนเยอะแล้ว ข้างในก็เยอะเหมือนกันนะที่อยู่ในโบสถ์เนี่ย ตอนนี้มา
คนเยอะเลย
ใช่ไหว้พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองสกลนครนะคะ
อ่า ยังไงลูก <laughs> หนูน่าอยากคานอย่างเดียวเลย
เด็กสายบุญค่ะ
มาเติมพลังบุญได้เลยเด้อนะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะให้เขาเกิดความปลอดภัยเพราะว่าคุณ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลอย่างดีนะบอกว่านะครับก็
อุ้ย อุ้ย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการเที่ยวสำหรับวันนี้ละ มาเที่ยวสกล1วันนะครับกับพวกเราแล้วก็น้องดาหลา
ใช่ อันนี้ อันนี้
<laughs> น้องดาหลาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ น่าจะได้เวลานอนแล้วปะ
ใช่แล้วถึงเวลานอนแล้วค่ะ
ฮะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเนาะ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
<laughs> อ่ะน้องดาหลาสวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้ไม่เอาละโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย ฮะ